กราบสวัสดีจ้ามาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ปาดฝนตกหัวตาสิเศร้า ก็เลยพากันเข้าป่ามาหาเก็บเห็ดพี่น้อง มามาพี่น้องมาเอาไปกินเด้อจะเป็นหลายคักซะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ามือนี่ ปาดโถ เบิ่ง ดอกใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง เห็ดดอกใหญ่ๆ เทิงเก็บเทิงขืดย่านบักเห็บพี่น้อง เออ แม่นไปเบิดเลยจ้ะเหลียงเต็มป่าเลยพี่น้องจ้า โอ้นี่ เบิ่งพี่น้อง ได้ตาจักหน้อยเด้อจ้า ทั้งเก็บเห็ดทั้งเป็นหวัด เบิ่งพี่น้องตากฝนคักหลายเป็นหวัดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ในถุงไว้ อืมมื้อนี้ได้หลายโลเด้อ หน่อยบ่หลายก็ได้หลายโลละมื้อนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆแม่นไปเบิดเลยจ้านี่ โชคดีบักคักเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง จ้ะ ทางพุ่นกับแม่นเด้อจ้าพี่น้องเลี้ยงๆนั่น แต่ว่าสิเอาทางนี้ก่อน อู้ยเห็ดหลายคัก สิบ่ได้สาม โลสี่โลมันตีมือนี่เห็ด นะนั่งดีๆก่อนพี่น้อง ปวดเอวบาดนี่ เก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อนบาดนี่ พุ่น ปาดเหลียงเต็มป่าเลย เก็บมันๆน้ำกันเลยบาทนี่ เออ ตากฝนคักหลายกับเป็ดหวัดพี่น้องเอ้ย นี่ แม่นไปเบิดเลยเด้อจ้านี่เลี้ยงนี่เลี้ยงเลี้ยงนี่ มันสิออกเป็นกลุ่มเนาะพี่น้องออกเป็น หมู่เลยว่าเถาะ คันเฮาพอแล้วมันก็สิ มีอยู่น้ำกันใกล้ๆกันนี่ล่ะ เบิ่งดีๆล่ะพี่น้องเอ้ยเข้าป่าหาเห็ด เก็บซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เราต้องเบิ่งดีๆว่าเห็ดอันใดกินได้เห็ดอันใดกินบ่ได้ นี่ล่ะ เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยป๊าดบักหลายพี่น้องเอ้ย พระเอกก็บ่เก็บซอยดอกบัดนี้ยืนเบิ่งแล้วบัดเห็นเห็ดหลาย โอ้ยดอกมันจะดอกงามๆจ้ะ แม่นไปเบิดเลยพี่น้อง จักสิเริ่มต้นหม่องใดก่อนมันหลายคัก พี่ก็ เอาข้างในก่อนติ มึง ป๊าดตัว ใส่ถุงก่อน ป๊าดมามื้อนี้ได้บักหลาย มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องอ่อนซ่อนน้ำกันนี่เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งได้พุ่นน่ะ <coughs> ฝนตกสองมือเลี่ยงกันเลยจ้าบัดนี้เห็ด เห็ดเหลืองก็ขึ้นบาดนี่ พี่น้อง เออตัวพุ่นน่ะ สนุกเก็บเอาไปกินเลยบาด หมกใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆเลย หมกเห็ดเหลืองใส่ไข่ อืม อันบ่เก็บมันก็สิเป็นอาหารทากเนาะ ตอนซ่อนบ่พี่น้องมาอ่อนซ่อนน้ำกันนะพุ่น หลายคัก สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องสิพาพ่อใหญ่เฒ่าเก็บน้ำมูนี่แล้วก็สิกลับจ้า กราบสวัสดีพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีจ้า